เขาเล่นเนี่ยมาตรฐานของอเมริกาเขาเยอะอยู่แล้วแต่เราเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเล่นเกินมาตรฐานที่ประเทศไทยมีบอลแรกยังเป็นปัญหาคนที่เสิร์ฟเรียกว่าเสิร์ฟดีนะคะก็เสิร์ฟพลาดไม่เอ่ยชื่อแล้วกันคงรู้ถามว่าพี่บอยพูดประโยคนี้เดิมๆไม่พัฒนาเหรอที่พูดเนี่ยเราไม่ได้ชนะนะเราแพ้ 3-1 แต่เป็นการแพ้ที่โคตรมีความสุขสำหรับคนดู สวัสดีทุกคนนะคะเชียร์สนุกตบสนั่นค่ะพี่บอยจะเล่าเกมเมื่อวานนี้ที่เราเจอกับสหรัฐอเมริกานะคะนี่คือ the best อีกแมตช์หนึ่งของนักตบสาวไทยค่ะเราได้เซตจากอเมริกาและเราแพ้อเมริกาแต่ละเซตในแต้มที่เรียกได้ว่าหัวใจนะคะคนดูอย่างพี่บอยและก็พี่ๆที่มาเชียร์แทบหลุดเลยค่ะก่อนจะเข้าไปดูเกมนะคะพี่บอยขออนุญาตพูดถึงความรัก แล้วก็พลังของความเป็นคนไทยนี่คือความสามัคคีของชาติไทยนะคะหลายๆคนที่อยู่บริเวณโดยรอบ เท็กซัสนะคะหรือว่าสะดวกในอเมริกาเนี่ยบินมาที่แอลลิงตันเมืองเล็กๆมาก เมืองเล็กๆแต่ว่าเขาบินมาเขานั่งรถมาเขาเดินทางมากันนะคะก็เรียกได้ว่าเมื่อวานนี้บรรยากาศที่ทุกคนเห็นเนี่ยค่ะ คนที่มาดูในสนามเป็นสนามกีฬาในมหาวิทยาลัยเนี่ย เราคนไทยอะค่ะจำนวนเนี่ยไม่ได้น้อยไปกว่าคนอเมริกาเลยนะคะก็ถือว่ากำลังใจของนักตบก็คงจะแน่นเพราะเสียงเพราะป้ายเชียร์เพราะว่าคนไทยมากันเยอะมากๆนะคะ พูดถึงในเกมกันบ้างในเกมเนี่ยก็ถือว่าสิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คือเกมรับของทีมชาติไทยพี่บอกเกมรับดีขึ้นไม่ได้บอกว่า the best นะไม่ได้พูดว่า perfect แต่ดีขึ้นกว่าเกมก่อนๆนะคะในขณะเดียวกันสิ่งหนึ่งที่เห็นชัดเจนก็คือ เรา ทำแต้มแล้วก็เล่นบอลได้รวดเร็วเรียกว่าถ้าในสายตาคนที่ดูวอลเลย์บอลหลายๆเกมแล้วก็ดู VNL 2025 ตั้งแต่สนามหนึ่งปักกิ่งมาฮ่องกงแล้วมาที่แอลลิงตันที่นี่เนี่ยนะคะเท็กซัสเนี่ย บอกเลยว่าเมื่อวานนี้ที่เล่นกับสหรัฐเนี่ยความเร็วของบอลเนี่ยมันเร็วหมายความว่าเขาก็เล่นมาในมาตรฐานที่อเมริกาซึ่งเป็นอดีต ทีมนักตบเหรียญทองวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกนะคะเขาเล่นในมาตรฐานของอเมริกาเขาเยอะอยู่แล้วแต่เราเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเล่นเกินมาตรฐานที่ประเทศไทยมีพี่บอยก็ต้องชื่นชมนะคะแล้วเซตที่เราได้หรือว่าแต้มที่เราได้20กว่าได้ดิวเนี่ยในหลายเซตเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่สุดของความประทับใจเนาะคนดูเนี่ยใจจะสั่นตลอดเวลาแล้วก็เสียงกรี๊ดมากมายนะคะถามว่าทำไมถึงได้เบอร์นั้นแบบนั้นก็ต้องยอมรับว่าสาวไทยเนี่ยฝึกตั้งแต่การกีฬาแห่งประเทศไทยมาจนถึงที่อเมริกาเนี่ยฝึกการเล่นเกมเร็วขึ้นนะคะสิ่งหนึ่งที่เมื่อวานนี้เนี่ยถ้าเราจะพูดในแง่ของการแก้ไขปรับตัวนะคะอันนี้พูดตรงๆนะเมื่อวานนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ จะต้องดูแลกันแล้วก็ฝึกกันก็คือ 1 หัวใจ เมื่อวานนี้มันมีความร้อนความรน คนที่เสิร์ฟเรียกว่าเสิร์ฟดีนะคะ ก็เสิร์ฟพลาดไม่เอ่ยชื่อแล้วกันคงรู้ ในขณะเดียวกัน ลูกบางลูกซึ่งเป็นลูกที่ไม่ควรจะเสีย เราก็เสียเนาะ อันนี้คือภาพแต่ถามว่าโดยรวมเล่นดีขึ้นไหมเล่นดีขึ้น แล้วก็จังหวะการเล่นบอลมากขึ้น บอลแรกยังเป็นปัญหา แล้วการที่เรารับบอลแรกไม่ชัวร์มันส่งผลกับจังหวะ 2 จังหวะ 3 นะคะ 1 2 3 มันไปด้วยกันหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย วันที่เราจะเจอกับแมตช์อื่นๆ อีก 3 แมตช์ที่เหลือเนี่ยบอลแรกต้องสำคัญ ถามว่าพี่บอยพูดประโยคนี้เดิมๆไม่พัฒนาเหรอ พี่บอยเห็นกับตาได้ยินกับเสียงบอลที่มันมาเนี่ยมันเร็วมาก ก็ถือว่ารับบอลแรกได้ดีกว่าเกมอื่นๆ เรียกว่าบอลรับเราดีกว่า แต่ว่ามันยังดีไม่พอนะคะ และถึงเวลานี้เนี่ยพี่บอยก็ต้องขอชื่นชมนะคะควีนบีมค่ะ เจ้าแม่บีหลังของเรานะคะ ก็คือ แบกทีมอันนี้พูดตรงๆ แต่ว่าเมื่อวานน้องทำไปเกือบ 30 แต้มคนเดียวนะ แต่สิ่งหนึ่งที่เวลา พรพันธ์เขาเซตบอลขึ้นไปแล้วโอ้โห เป็นบีหลังหรือเป็นควีนจะตบเนี่ยมันเห็นชัดเจนนะคะว่าเราเชื่อใจวางใจไว้ใจแล้วก็จะได้แต้ม แต่ก็ไม่ใช่ทุกแต้มเนาะเมื่อวานนี้เนี่ยเราได้แต้มสหรัฐไม่ได้หมายความว่าเขาเล่นไม่ดีนะคะ คือพี่บอยก็มองว่าเขาเล่นต่ำกว่ามาตรฐานหน่อยนึง แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่มันยากสำหรับทีมเราก็คือกว่าเราจะได้แต้มเขาเนี่ยมันยากเหลือเกิน มันต้องใช้ทั้งความพยายามความมุมานะในการที่จะให้บอลลงพื้นในฝั่งอเมริกา แต่ว่าก็ทำได้นะคะในขณะเดียวกันหลายแต้มที่เราได้มามันก็มาจากการเสียเองของอเมริกาเหมือนกัน เพราะว่าฝั่งอเมริกาเนี่ยก็มีแต่สกินเนอร์ใช่ไหมคะสาว นักตบที่ เป็นคนที่แบกทีมเขาเหมือนกันนะคะในขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ก็ต้องชื่นชมชมพู่พรพันธ์นะชมพู่พรพันธ์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่วางเกมนะเพราะว่าเป็นมือเซตเนาะวางเกมวางนักตบได้ ตามแผนนะคะที่โค้ชออสแล้วก็ทีมสตาฟเนี่ยได้วางเอาไว้ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าการเล่นเกมเร็วแล้วบอลสูตรแม้ว่าจะมีไม่มากแต่บอลสูตรก็มีพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นการได้เซต1เซตและการได้แต้มทุกๆแต้มใน4เซตที่เล่นกับอเมริกาเราแพ้นะที่พูดเนี่ยเราไม่ได้ชนะนะเราแพ้ 3-1 แต่เป็นการแพ้ที่โคตรมีความสุขสำหรับคนดู หลายๆคนที่เป็น first time ครั้งแรกกับการมานั่งติดขอบสนามจะพูดว่าโอ้โหสาวไทยเก่งเหลือเกินเพราะว่า อย่างที่บอกอะคนที่เขาเป็นแค่กองเชียร์นะไม่ได้เป็นกองแช่งอะเนาะเป็นกองเชียร์เขาก็ ดูวอลเลย์บอลแบบความเป็นทีมชาติไทยดูแบบเพราะเป็นชาติไทยอะ โหเขาเดินมาหาพี่บอยพี่บอยเราจะสู้ได้ยังไงอะส่วนสูงเราก็ไม่ได้ พี่บอยเราจะสู้ได้ยังไงอ่ะเด็กของเราเนี่ยอายุน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยก็สู้สุดใจค่ะสู้ยิบตานะคะและจนถึงขนาดนี้หลายคนก็คงจะมองว่าบูบี้กันระหว่างไทยกับเกาหลีใต้เพื่อนรักที่จะกอดคอกันแหววหมายความว่ากอดคอกันหนีตกชั้นนะคะแต่พี่บอยก็ยังเชื่อมั่นว่าจะตกหรือไม่ตกชั้นเนี่ยมันไม่ได้สำคัญเท่ากับว่าทุกๆการเดินทางของการเล่นของน้องๆเนี่ยมันที่สุดของหัวใจคำว่าที่สุดหัวใจคือคนดูเนี่ยบอกได้เลยว่ามันคือที่สุดอย่างเมื่อวานเนี่ยคนไทยเนี่ยจับกลุ่มกันหลังจากเราแพ้อเมริกา 3-1 เนี่ยแต่ทุกคนพูดจะบอกพูดแล้วบอกว่าไม่เสียแรงที่บินมาจากฮูสตันอู้มันคือที่สุดจังเลยบางคนบินมาจาก ฟลอริดาบางคนบินมาจากไมอามี่บางคนบินมาจากบอสตันเธอ มันคือ the best ของชีวิตประสบการณ์ที่ได้มาเชียร์นะคะแล้วก็พี่บอยก็ซาบซึ้งนะคะน้ำตาไหลอะเธอว่า จัดงาน แข่งวอลเลย์ในสหรัฐแต่กองเชียร์ไทยเนี่ยมาเรียกว่ามาแทบจะเท่ากับ <laughs> คนกองเชียร์เจ้าภาพเลยอันนี้เป็นภาพเนาะแล้วก็จากนี้ไปสิ่งที่บอยอยากจะพูดก็คือเกมเนี่ยอยากให้น้องๆเนี่ยไม่ลุกลี้ลุกรนอันนี้คืออ่านปากโค้ชออส คือบางครั้งเนี่ย performance ที่เรามีในการซ้อมเนี่ยมันไม่สามารถมา copy and paste ในสนามแข่งซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เป็นธรรมชาติของนักกีฬา ประสบการณ์แล้วก็เที่ยวบินในการลงสนามเท่านั้นแหละที่จะช่วยอย่างชมพู่อย่างควีนบีมเนี่ยสองคนนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างให้เห็นเนี่ยทัดดาวเนี่ยสามคนเป็นตัวอย่างให้เห็นชัดเจนนะคะว่าเวลาอยู่ในเกมที่มันเป็นระดับชาติอยู่ในเกมที่บีบคั้นเนี่ยก็เอาอยู่นะแต่ก็มีน้องๆที่ใหม่ๆอันนี้ก็เอ่ยชื่อได้นะคะอย่างเช่นโมเม อย่างเช่นออมสินอย่างเช่นน้องเฟิร์นน้องเอ๋ยหรือเอ๋ยเนี่ย อาจจะ ตื่นเต้นโดยเฉพาะเกมที่มันแต้มมันโอ้โหพลิกไปพลิกมาในช่วงท้ายเกมท้ายเซตเนี่ยเพราะฉะนั้นก็อยากให้น้องๆเนี่ย มีสมาธินะคะไม่ใช่น้องทำไม่ดีนะน้องดีมากที่สุดในเวอร์ชั่นของน้องละน้อง up level มาสู่จุดที่พี่บอยเชื่อว่าทุกคนดูแล้วก็ปลาบปลื้มในความเก่งกาจนะคะแต่อยากให้ still หรือมั่นคงในฝีมือมากกว่านี้แต่มันก็ยากเนาะเราเป็นคนพูดเนี่ยเราก็ พูดเมาท์มอยได้แต่คนที่อยู่ในสนามถูกคนหลายพันคนจับจ้องแสงไฟโฟกัสเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ มาก้าวต่อมาวันนี้ค่ะทุกคนขากับเยอรมันเยอรมันเนี่ยเป็นสาวยุโรปที่ถือว่าเป็นทีมที่ ทำทีมแล้วก็ดันขึ้นมานะเป็นระดับ ตัวจี๊ดละกันเขาก็อยู่ในระดับ top ของยุโรปเป็นตัวจี๊ดนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนพูดตรงกันว่าจะเป็นนักกีฬาแล้วก็บรรดาแฟนคลับที่เป็นกองเชียร์เชียร์แบบ เชียร์เชิงบวกนะไม่ได้เป็นกองแช่งแล้วก็ไม่ได้เป็นกองเชียร์ที่ไม่เข้าใจนักกีฬาเนี่ยเขาจะพูดตรงกันว่าเยอรมันคือทีมที่ตบหนัก แล้วก็เป็นทีมที่เล่นบอลเร็วบอลไวบอลหัวเสาไวเนี่ยได้เก่งมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะเจอกับเยอรมันเนี่ยถ้าเราเล่นได้ในฝีมือแบบเมื่อวานกับอเมริกาถ้าเราเล่นได้ฝีมือเดียวกับวันที่เราเล่นได้กับญี่ปุ่น มีความเหนียวมีความแม่นยำในการ ขึ้นตบแล้วก็หา เทคนิคไปหลอกล่อเขาหน้า3ต้องมาตี3เมตรต้องคมแต่สุดท้ายใดๆเนาะรับเสิร์ฟกับบอลที่เราจะรองบอลช่วยกันเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นด้วย defense ให้มันได้นะคะก็มันไม่ใช่การง่ายที่เราจะเจอกับเยอรมันแต่พี่บอยเชื่อว่าเราวันนี้เนี่ยจะสนุกมากกองเชียร์เนี่ยอาจจะได้ดูถึง5เซตนะคะ แต่ถ้าเราฟอร์มมานะมันจะโอเคทีนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่พี่บอยกังวลก็คือพละกำลัง มันเป็นสิ่งสำคัญเนาะสิ่งหนึ่งที่พี่บอยคิดว่าเราแพ้อเมริกาก็คือการยืนระยะและการเล่นพี่บอยคิดนะคิดเองนะว่า โอ้โหบางครั้งเนี่ย น้องๆเล่นเซต3และเซต4และกำลังไม่ถึง นะกระโดดแทบจะไม่ขึ้นและมีตีออกตีติดเน็ตอ่ะอันนี้คิดว่าเป็นเรื่องของพละกำลังซึ่งอันนี้เนี่ยคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งนะคะในการที่ทำให้การตีมันคม การกระโดดบล็อกสำเร็จการกระโดดบล็อกเนี่ยสมบูรณ์เนาะไปเจอเยอรมันก็คือเจอสิ่งที่เรียกว่ายาก ยากมากๆกับการเจอทีมที่แข็งแกร่งอีกทีมหนึ่งในยุโรปนะคะแต่ว่า แม้กระทั่งตัวควีนบีมเนาะพิมพิชยากกลำบีมเนี่ยบอกกับพี่บอยว่ามันไม่ง่ายพี่บอยเพราะว่าบีมเนี่ยเล่นลีกในเยอรมันแล้วก็รู้จังหวะรู้ทิศทางการเล่นของคนตัวสูง พี่บอยว่าวันนี้เราก็คงจะผ่านการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการเล่นกับคนตัวสูงมาระดับใหญ่ๆแล้วก็ถือว่า ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะกับการทำทีมของโค้ชออสซึ่งมีระยะเวลาเริ่มต้นทำตั้งแต่ประมาณปลายมีนาต้นเมษาเองก็รวมทีมกันนะคะเรียกว่านักกีฬามา full team เนี่ยยังไม่ถึงเดือนเลยก็ลงสนามเล่น VNL กันแล้วนะคะก็ถือว่าพัฒนาการจากสนาม 1 สู่สนาม 2 และสนาม 3 ที่ดำเนินงานนะคะควบคุมแผนทั้งหมดโดยโค้ชออสเนี่ยก็เป็นไปตามที่โค้ชออสเคยเกริ่นกับพี่บอยแบบนอกรอบแบบส่วนตัวว่าให้อดทนนะบอยเราจะเห็นอะไรมากขึ้นเรื่อยๆในระยะเวลาที่ทำเพราะว่าการเล่น VNL เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยที่สำคัญมากที่สุดนะคะก็คือมันเป็นสนามที่ต้อง ลงแข่ง เรียนรู้แก้ไขพัฒนาทีมไปเรื่อยๆซึ่งถ้าถามวันแรกจากสนามปักกิ่งนะคะจนถึงวันนี้มาถึงสนามแอลริงตันเท็กซัสเนี่ยพี่บอยยอมรับและบอกตรงๆนะคะว่าเราก็มีพัฒนาการถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยนะที่พี่บอยเป็นกองเชียร์เนี่ยแล้วก็ตามเห็นบรรยากาศตั้งแต่การซ้อมจนถึงขณะนี้เนี่ยการเล่นของเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆเพียงแต่ว่า ความแน่นอนนะคะเรียกว่า ยืนระยะที่มันมาตรฐานอะ ให้มันเป็นการเล่นแบบมาตรฐานเดิมในระยะที่ยาวๆเนี่ยอันนี้เนี่ยเรียกว่ายังวูบวาบอยู่ก็ต้องส่งกำลังใจกันต่อไปนะคะแล้วก็พี่บอยเชื่อว่าทุกคนถ้าฟอร์มมาเราจะดีค่ะก็หวังว่าวันนี้เราเจอเยอรมันเราจะได้เซตเยอรมันสัก2เซตนะได้สัก1แต้มถ้าเราได้1แต้มเนี่ยก็จะเป็น1แต้มที่มีพลังในการที่เราจะหนีตกชั้นนะคือไม่อยากพูดคำว่าหนีว่าตกชั้นแต่ว่าเราก็ต้องพูดเพราะมันคือ fact มันคือข้อเท็จจริงนะคะที่คิดว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องเจอค่ะ เชียร์ไปด้วยกันนะคะเชียร์สนุกตบสนั่นพี่บอยเองก็ถือว่าถ้าผู้เล่นสู้กองเชียร์ก็ไม่ถอยถูกไหมคะถ้าผู้เล่นในสนามน้องๆอะค่ะ สุดใจเราก็เชียร์สุดแรงเหมือนกันเรียกว่าเธอทำอะไรฉันก็ไปอย่างนั้นเพราะว่านักกีฬาสาว ลูกสาวแห่งชาติคือมุนินและแม่บอยและทีมกองเชียร์รอบๆคือมุตามุนินมุตาเราต้องช่วยกันนะคะเพราะเรารักกันค่ะนี่คือเชียร์สนุกตบสนั่นพี่บอยรายงานบรรยากาศแบบนี้นะคะจากแอลริตันดารัสเท็กซัสค่ะอยากให้ทุกคน เชียร์ไปด้วยกันไม่ว่าจะมาหรือจะดูอยู่ที่หน้าจอ ทุกคนทำหน้าที่เพื่อทีมชาติไทยค่ะและย้ำนะคะหลายคนอาจจะวิพากษ์วิจารณ์หลายคนจะใช้ถ้อยคำมากมายไม่สำคัญเท่ากับว่าขอกำลังใจค่ะในเมื่อมีคนกลุ่มหนึ่งพยายามจะด้อยค่าบูลลี่นักตบพยายามจะใช้ถ้อยคำที่มันทำลายหัวจิตหัวใจกองเชียร์อย่างพวกเราก็จะต้องยิ่งเชียร์อย่างสร้างสรรค์นะคะเพราะพี่บอยเชื่อว่าการเชียร์อย่างสร้างสรรค์จะทำพลังจะสร้างพลังให้กับสาวนักตบตบอย่างสุดใจ ต่างคนต่างทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะเพื่อชาติไทยของเราค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามพี่บอยนะคะ สวัสดีค่ะ